จากนั้นลุงของเธอได้บุกเข้ามาในขณะที่เธอกำลังจะอาบน้ำ แล้วลุงก็ เปิดเรื่องมาที่สาวคนหนึ่งวัยกำลังอ้อๆ เธอกำลังวุ่นอยู่กับการทำอาหารจัดจานและเตรียมกับข้าว จากนั้นเธอวิ่งขึ้นไปเพื่อไปปลุกพ่อขี้เซาของเธอ นี่สายแล้วนะตื่นกินข้าวและเตรียมตัวไปทำงานได้แล้ว เธออาศัยอยู่กับพ่อสองคนเธอเสียแม่ไปตั้งแต่เล็กๆ ส่วนคนนี้เป็นลุงของเธอ ลุงเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเขาเพิ่งเลิกกะดึก จึงมาขอรวดอาบน้ำที่บ้านนี้ ลุงจะแก้ผ้าด้านนอก เธอจึงไล่ให้ลุงไปแก้เสื้อผ้าในห้องน้ำ ลุงเลยพูดบอกว่าตอนเด็กๆเราก็เคยอาบน้ำด้วยกันนี่ จำไม่ได้หรือไง เธอจำได้แค่นิดหนึ่ง แล้วจึงไล่ให้ลุงรีบๆเข้าไปอาบน้ำ จากนั้นเธอขอตัวไปโรงเรียนก่อนที่จะสายกว่านี้ แต่ความจริงแล้วรีบมานั่งรอชายหนุ่มที่เขาแอบชอบ เพื่อเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกัน โดยที่มีลุงแอบจ้องมองดูอยู่ข้างหลังของเธอ ตกดึกคืนนั้น ลุงได้เข้ามาหาเธอ ในขณะที่เธอกำลังทำการบ้านอยู่ และแอบคิดถึงชายหนุ่มไปด้วย ลุงถามถึงพ่อเธอ วันนี้พ่อของเธอกลับบ้านดึก เธอขอบคุณลุงที่ผ่านมาได้สอนสิ่งดีๆให้กับเธอ ส่วนลุงตอนนี้ตาของเขาได้จ้องมองด้วยสายตาแปลกๆกับเธอ จากนั้นเธอจึงขอตัวไปอาบน้ำก่อน ลุงจึงตามเธอไปที่ห้องน้ำด้วย พร้อมทั้งบอกว่ายังเหลืออีกหนึ่งบทที่ลุงยังสอนไม่เสร็จ ลุงตรงเข้ามาจู่โจมพร้อมทั้งบอกรักเธอไปด้วย เธอพยายามดิ้นพูดอ้อนวอนให้ลุงหยุดทำ แต่ลุงก็ไม่สนใจ จ้องจะเสียบอย่างเดียว พอเสียบเสร็จจนหนำใจก็ปล่อยเธอนอนร้องไห้คาห้องน้ำ วันต่อมา นี่มันก็สายมากแล้ว เธอยังไม่ยอมลุกออกจากเตียงนอน พ่อของเธอขึ้นมาเช็คดูว่าเธอเป็นอะไรไหม เธอบอกกับพ่อว่าเธอไม่อยากไปโรงเรียน วันนี้เธอไม่สบายรู้สึกเหมือนมีไข้ พ่อก็เป็นห่วงเตือนลูกว่าอย่าลืมกินยาด้วยนะ พ่อลงมาคุยกับลุง ลุงพูดถึงชายหนุ่มของเธอว่าอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่อยากไปโรงเรียนหรือเปล่า พอพ่อรู้เรื่องชายหนุ่มก็มีอาการโมโห ถ้าทำให้ลูกฉันเสียใจแกไม่รอดแน่ ก่อนที่พ่อจะไปทำงานพ่อยังฝากให้ลุงคอยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย ลุงขึ้นไปหาเธอบนห้อง เช็คดูอาการของเธอ ได้ข่าวว่าเธอไม่อยากไปโรงเรียน เธอไม่สบายตัวหรือว่าเธอเป็นไข้ มามะ เดี๋ยวลุงจะฉีดยาเข้าตัวเธอเอง เธอยังหวาดกลัวอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้และจำยอม พอระลึกความหลังกับลุงเสร็จ เธอก็เหมือนจะไม่ขัดขืน เธอยอมให้ลุงดูแลลุงอาบน้ำ เช็คตัว เป่าผมให้ดูแลเธออย่างดี ณที่โรงเรียน ชายหนุ่มมาหาเธอพร้อมทั้งอยากจูบูจูบูกับเธอ แต่เธอดันหลบหน้าหนีและพูดขอโทษนะ เหมือนเธอจะไม่อยากให้ใจกับชายหนุ่มไป คืนนี้เธอเริ่มเข้าใจลุงมากขึ้นแล้ว เธอยอมให้ลุงทำอย่างเต็มใจ แม้แต่พ่อของเธอกลับมาแล้ว ลุงยังไม่ยอมหยุด ยังแอบทำในห้องน้ำต่อ ส่วนพ่อก็เมาหนักเลย สงสัยทำงานมาเหนื่อย ลุงเห็นพ่อเมาหนักก็หวานเจี๊ยบ พาเธอไปสนุกทั่วห้องไม่ว่าจะโต๊ะกินข้าวและไปถึงห้องนอน เธอมีใจให้กับลุงแล้ว เธอเข้าใจแล้วละว่า ตอนเด็กๆเธอกับลุงอาบน้ำด้วยกัน คือแบบไหนเธอไม่เกลียดมัน อีกต่อไปแล้ว
いいねを忘れずに。